สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวหม่อง Channel ค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าละค่ะมื้อนี้สาวหม่องสิพามาอัปเดตต้นยางนาที่ปลูกไปได้อาทิตย์กว่าๆเด้อค่ะ ว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องคะสิเป็นให้สาวหม่องบ่เนาะดินสมองลิงนี่ต้นกำลังได้ทันได้โป่งยอดดอกค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในจักหน่อยซื้อเบี้ยน้อยมาค่ะ เบี้ยละสิบบาท เบี้ยน้อยๆซะมีก็งามอยู่ดอกพี่น้องตอนซื้อมาใหม่ๆพอมาปลูกลงดินแล้ว เพิ่นก็แตกใบบ่ใหญ่ค่ะ ตอนซื้อมาน่ะแตกใบอยู่จักหน่อยหนึ่งบัดนี้ก็เป็นแบบนี้อีกแล้วนะพี่น้องจักก็ว่าจะเฮ็ดจั่งใดดินแถวนี้เป็นดินอิหยังล่ะดินเหนียวๆนะพี่น้องดินสมองนะค่ะ ดินสมองเพิ่นบ่ค่อยงาม เอามาซ่อมค่ะ เพราะว่าแถวนี้นี่มันต่ำโพดพี่น้องฟังน้ำอื่น ฟังทั้งกกกล้วยนี่ก็งามอยู่ ทั้งพุ่นนะคะ แต่ว่าฟังนี่นี่แล้ว งามอยู่ดอกค่ะ เอาเบี้ยน้อยมาปลูก ตอนนั้นสาวหม่องเอาเบี้ยใหญ่มาปลูกบัดนี้ เพิ่นจั่งใดล่ะ เพิ่นใส่ถุงซ้ำไว้ดนบัดนี้ฮากเพิ่นขยายหลาย เพิ่นบ่อยากแตกไปหน้ามาหลัง ซื้อเบี้ยน้อยๆแบบนี้ละค่ะ มาปลูก ลองเบิ่งว่าสิได้ผลบ่ ถ้าบ่ได้ผลเดี๋ยวสาวหม่องก็เอามาปลูกใหม่เรื่อยๆแล้วพี่น้องสาวหม่องบ่ยอมแพ้มันเด็ดขาดละ จั่งใดก็บ่ยอมแพ้ ปลูกต้นสบสมหมอแซมน้ำค่ะบ่แม่นต้นยางเลยค่ะพี่น้องต้นนี้ ต้นสมหมอค่ะ ต้นสมหมอเพาะเม็ดไว้ พันธุ์ดี พันธุ์แต่เก่าแต่แก่ เพิ่นอั่นมางป่ามางหยังออกก็ได้พันธุ์มาไว้ค่ะ เสียดายป่าหลายพี่น้องป่าเก็บเห็ด ป่าโคกป่าไร่นา อันนี้เป็นป่าไร่นาเบิดค่ะบ่แม่นป่าไม้เด้อค่ะ เป็นป่าไร่นาค่ะ ป่าข้าวบ่มีป่าเก็บเห็ดคือแต่เก่า ปลูกไว้ไปซั้นละพี่น้องหาสิได้อยู่ได้กิน ต้นยางนากำลังสิใหญ่ ต้นงามบ่งามก็สลับกันไปค่ะ แต่ว่าก็สดชื่นสู่ต้นละค่ะ ต้นยางก็ได้ประมาณส่ำนี้ละค่ะ ปลูกต้นยางต้นตะเคียนปนกันไป ในพื้นที่บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ปลูกได้หลายต้นอยู่ค่ะ ไว้กับพื้นที่แถวนี้ฝั่งสระอีกฝั่งหนึ่งจัดเป็นโซนค่ะ โซนแต่ละแผนก โซนไว้เถียงนา โซนไว้ถ้าอยู่ถ้าเซาหม้องอยู่หม้องกิน ก็งามเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องดีดีค่ะ อยู่เถียงนาน้ำก็เต็มสระฝนตกฝนลิ้นเบิดคืนค่ะ พึ่งเช้าวังสามโมงสี่โมงเช้านะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นห้าโมงกว่าค่ะ ฝนเช้าลิ้นแล้วค่ะ ฝนลิ้นตกเบิดคืนตกลิ้นแห้งลิ้นคอยสลับกันไป น้ำหลายค่ะ บ้านสาวหม่องบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ค่ะ ฝนตกดีบ่ค่ะ นี่หวังว่าสองสามปีข้างหน้านี่หวังว่าเห็ดสิเกิดกับต้นยางนาสาวหม่อง เพราะว่าก็ใส่เสื้อไว้อยู่แล้ว เป็นต้นยางนาใส่เสื้ออันเห็ดระโงกเหลืองเด้อค่ะ แล้วก็สาวหม่องก็ใส่เสื้อเห็ดป่าหลากชนิดที่เก็บมาจากป่าสาวหม่องก็ใส่ไว้ใส่ไว้ คืออยากใส่อันใดก็ใส่ไปเลยให้พี่น้องค่ะ ฟังต้นกล้วยนี่งาม บัดฟังทั้งติดฟังสานั้นบ่งาม ดินคนละดิน โอ้ย ดินสมองลิงก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง ยามฝนตกก็ซุ่มอื่น เดี๋ยวเอาเฟียงใส่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็กลับกลายเป็นดินดีดอกเนาะค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆทุกปีทุกปี เดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวเราก็ใส่ไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีก็เป็นดินดีดอก อุ้ย พี่น้อง หางนกอีหยังอยู่กับอันก่อขิงไคนอ มีหางนกนำอีกเด้ มีไข่บ่น้อเนี่ย หรือว่านกกำลังเฮ็ดแหละ นกอีหยังล่ะมีไข่ส่องเบิ่งก่อนพี่น้อง นกอีหยังล่ะ หึกล่องก็มั่วมัวค่ะ นี่บ่มีไข่ค่ะ ฝนตกหำเพิ่น เพิ่นบ่อยู่ ไข่ก็บ่มี ปลูกส่ำนี้ละพอแล้วค่ะ ถ้าปลูกหลายกว่านี้ เดี๋ยวเพิ่นสิแย่กันเกินไป ได้ยินว่าอั่นถ้าต้นยางนาใหญ่ถ้าหากจอดกัน เพิ่นก็สิหยุดใหญ่เพราะว่าแย่งอาหารกัน เพราะว่าอาหารบ่เพียงพอ อันนี้ต้นตะเคียนเด้อค่ะ ตะเคียนทองใหญ่ไว ขนาดเอามาปลูกซ่อมเลยเนี่ยพี่น้องปลูกหลังหมู่บ่คิดว่าสิใหญ่ไวปานนี้เลย ปลูกหลังหมู่ก็ใหญ่ไวแล้วค่ะเป็นต้นที่เห็ดเกิดดีคือกันสาวหม่องบ่แม่นเว้ามั่วๆเด้อค่ะบ่แม่นเว้าว่าบ่มีประสบการณ์มาก่อนสาวหม่องมีประสบการณ์ในการปลูกต้นตะเคียนมาก่อนน่ะไปปลูกไว้อยู่นาอีกนาหนึ่ง ต้นบักใหญ่แล้วค่ะต้นซ้ำต้นกล้วยแล้วพี่น้องลำต้นน่ะแล้วก็สูง เห็ดน้ำหมากกับเห็ด อันดินนะคะเกิดเต็มใต้ห่มต้นอันตะเคียนเลยค่ะ บ่แม่นเว้าเล่นนะพี่น้อง ปีปีก่อนๆพู้นน่ะ แต่แต่บัดนี้เพิ่น ไฟไหม้ป่าลามมาไหม้ถูกต้นอันตะเคียนสาวหม่องเพราะว่าต้นตะเคียนนี่จัดอยู่ในพืชตระกูลวงยางวงน้ำมันไบโอดีเซลอยู่แล้วพี่น้องจัดอยู่ในตระกูลวงต้นพะยอมต้นกระยอมบ้านเฮานั่นล่ะแล้วก็ต้นยางต้นเต่งต้นลังต้นพวงต้นสาดต้นหยังหมู่นี้ล่ะค่ะจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันเป็นพืชที่ว่าให้น้ำมันให้ขี้ซีให้ขี้กระไตมาดังไฟนะพี่น้องเป็นพืชน้ำมันนะคะไฟไหม้ ตายเลยค่ะ เสียดายหลายเห็ดเกิดดีดี เกิดปีแรกนะสาวหม่องบ่เก็บสาวหม่องปล่อยไว้ให้เพิ่นพอเสือปีที่สองนะเกิดเต็มไตโฮมเลยค่ะเห็ดน้ำหมากนี่ต้นตะเคียนเนี่ยพี่น้อง สาวหม่องก็เลยเอามาปลูกใหญ่ไว้ถ้าต้นยางฟังพุ่นบ่เป็นสาวหม่องก็จะเปลี่ยนเป็นต้นตะเคียนให้เบิดเลยค่ะเพราะว่าต้นตะเคียนกับตระกูลเดียวกันกับต้นยางนาละพี่น้องใหญ่ไว้คือกันค่ะ สำหรับคนมักปลูกเห็ด ไว้ปลูกไว้กินเห็ดบ่แม่นปลูกไว้เพื่อการค้าขายแล้วก็ตัดเด้อค่ะสาวหม่องปลูกแล้วปลูกเลย สาวหม่องบ่ได้คิดว่าสิตัดเด้อค่ะ สิ่งที่ต้องการหวังก็คือว่าเห็ดค่ะป่าใหม่ที่มีอยู่ไร่อยู่นาเฮาป่าใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ให้มีในที่ของเฮา เพราะว่าทุกมื้อนี้ป่าใหม่ถ้าบ่ไปภูเขาถ้าบ่ไปโคกเขา เขาบ่ค่อยมีค่ะนำตามบ้านตามหยังถ้าบ่เป็นที่สงวนหรือว่าที่ทำเลหรือว่าที่อิหยังต่างๆน่ะก็สิบ่มีป่าให้เก็บเห็ดขนาดเป็นที่ทำเลเพิ่นก็ยังบุกรุกค่ะ นี่ล่ะสาวหม่องก็เลยแบบ คิดการไกลไว้ นี่ก็สิประมาณส่ำนี้ละพี่น้องสาวหม่องก็พาชมสวนบรรยากาศครึมๆฟ้าครึมฝนค่ะตอนบ่ายนี้ละสาวหม่องคิดว่าฝนสิตกรินมาอีกอยู่ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งค่ะ ก่อนสิเที่ยงนี่สาวหม่องก็สิขอตัวไป กินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากไว้นำเด้อค่ะแฟนเพจ Facebook สาวหม่อง Channel ค่ะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะสาวหม่อง Channel เนาะค่ะก็ขอบพระคุณล่วงหน้าไว้เด้อค่ะค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้คลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ